โอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมโอ๊ตกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Grow a Garden นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตข้อมูลใหม่เกี่ยวกับ อีเวนต์ใหม่ละกันนะครับผมก็ ซึ่งบอกเลยว่ามันมีการที่อีเวนต์เนี้ยมันต่างนิดนึงประมาณหนึ่งเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องรอทุกๆ1ชั่วโมงนะครับผมสำหรับการที่มันจะมาแจกสถานะเนาะอันนี้เราสามารถเอา มันจะคล้ายๆต้นหัวแล้วเราสามารถทำอะไรได้เลยแต่ขออนุญาตพาไปดูอย่างหนึ่งก่อนละกันนะครับผม อย่างแรกที่ผมจะพามาดูนะครับก็คือการ craft ของนะครับผมโดยปกติเราจะต้องอย่างนี้ใช่ไหมหยิบของมาหนึ่งอย่างแล้วก็ค่อยใส่ไปใช่ไหมครับผมแต่ทีนี้เขาเปลี่ยนแล้วครับผมจากเมื่อก่อนที่เขาจะมีแบบ ยกเลิกการ craft ตอนนี้สามารถเอาของ craft ได้โดยอัตโนมัตินะครับผมนี่อย่างนี้กดไปปุ๊บ ของทุกอย่างที่ต้องการนะครับมันจะเข้ามาใส่เลยในทันทีนะครับเราแค่กด craft ของไปอย่างนี้โอ้ถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกมันควรมีมาตั้งนานแล้วบอกตามตรงนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม ตรงนี้เป็นจุดอีเวนต์นะครับผมก็บอกเลยว่าอีเวนต์นี้เราไม่ต้องรอกาชานะครับแต่เราต้องมาลุ้นดวงว่า ทุกๆครั้งที่เราเอาผลไม้ไปให้เจ้าต้นโอ๊กเนี่ย เราจะได้ของที่เราต้องการที่มันจะเปิดให้ขายไหมนะครับผมโดยการของที่ขายเนี่ยมันจะต้องใช้เหรียญ เงินที่เราได้จากในเกมต้องเอาผลไม้ไปขายนะครับผมอันดับแรกมาดูร้าน seed แล้วกันนะครับผมตอนนี้ผมปลดไปเลเวล11แล้วนะครับ เลเวลเท่าไหร่11 12 13แล้วเท่าไหร่13โอเคนะครับผมโดยที่ถ้าผมปลดเนี่ยปลดเลเวลนะมันก็จะปลดล็อกแต่ละขั้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าจำไม่ผิดอันนี้ระดับเดียวกับ Bone Blossom แล้วราคาใกล้ๆเคียงกับ Bone Blossom นะผมถือว่าดีนะอันเนี้ยใครที่ยังไม่มี Bone Blossom เนาะ ก็ ต่อไปร้านของแต่งนะครับร้านของแต่งจะอันดับแรกจะเป็นของแต่งนะผมนี่กล่องของแต่งจะเป็นแบบนี้เลยเนาะซึ่งผมสนใจอันนี้สุด 7.14% นะผมอยากได้แต่ว่าไม่รู้มีบุรวงไหมนะ ต่อไปจะเป็นของแต่งอันนี้น่าจะเป็นใบไม้นะผมแต่น่าจะเป็นแบบเก้าอี้มากกว่าผมว่านะอันนี้ธงใบสนเอ้ย ธงใบโอ๊กเนาะแล้วก็อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผมน่าจะเป็นสายอะไรสักอย่างแต่อันนี้สนใจสุดนะครับผมน้ำพุนะครับผมน้ำพุอันนี้สามารถ ให้สถานะพิเศษได้นะครับผม แต่ประมาณมีโอกาสติด 15% ซึ่งผมยังไม่รู้และยังไม่มั่นใจที่ชัดเจนนะครับผมข้อมูลมันน้อยนะผมที่ผมยังไม่มีเนาะ ซึ่งบอกเลยถ้ามันแตกต่างจากสัตว์เลี้ยงถึงโอกาสมัน 15% อ่ะแต่ถ้าเราซื้อไว้เยอะๆมันก็มีโอกาสได้เยอะๆนะครับผม ไปเราไปดูสัตว์เลี้ยงต่อเลยละกันนะครับสัตว์เลี้ยง นะครับเราไปดูไข่ก่อนนะไข่จะมีนกนะครับผมมี ferret ปะไม่ใช่สิ ไม่ใช่ ferret ผมก็จำชื่อมันไม่ได้นะครับมีหมีมีนกฮูกนะครับแล้วมีห่าน มันใช่หาเหรอไม่ใช่ไม่ใช่หงส์มันคือหงส์นะครับอันนี้ขออนุญาตพูดหน่อยว่าเมื่อคืนนี้ตอนหลังอัปเดตนะครับ คุณเจนเดียวทำอะไรพลาดไปนิดหนึ่งนะครับผมคือ ปกติไข่เนี่ยถ้าเราซื้อมามันจะต้องใช้เวลาฟัก 4 ชั่วโมงนะครับ แต่เมื่อคืน เหตุการณ์ไม่คาดคิดครับ ไข่ที่ซื้อจากร้านค้า ฟักเท่ากับไข่ที่เราซื้อจากอันนี้เลยนะครับผม จาก Robux เลย ประมาณ 10 วินั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็เป็นผู้โชคดีนะครับผมที่ ฟัก 10 วิได้หงส์มานะครับผมได้เจ้าหงส์มา นี่ ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ ผมพูดจริง ผมฟักมาผมได้เลยนะครับผมไข่ใบแรกด้วย แล้วพอผมฟักเสร็จได้ปุ๊บคุณเจนเดลรีบรีเลยโอ้โห แม่กะจะบอกพี่ๆพี่ๆน้องๆใน Discord หน่อยต่อมาเป็น chipmunk นะครับผม chipmunk เนี่ยเขาจะเพิ่มโอกาสในการเก็บเกี่ยว เอ้ย น่าจะใช่นะ แล้วก็กระรอกนะครับผมมีกระรอกมีตัวตุ่น ไอ้นี่มันไม่ใช่ตุ่นสิมันเป็นตัวที่เป็นมีมอะที่มันร้อง อะไรนั่นนะครับผมอันนี้ตัวไรเดอร์นะครับผมตัวไรเดอร์แล้วก็มีไอ้ตัวนี้น่าสนใจสุดนะครับผม กระรอกอวกาศนะครับผมตัวนี้จะให้สถานะ เกี่ยวกับ หลุมดำนะครับผมอันนี้จะให้ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเนาะถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นหลุมดำนะครับต่อไป อันนี้เลย ร้านค้าขายของนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าของในเนี้ยมันใช้ได้ทั้งหมดนะครับผมใช้ได้ทั้งหมด อัน เนี้ยผมยังไม่รู้นะครับความสามารถมันอะไรผมไม่รู้นะอันนี้เหมือนกันเนาะอันนี้จะอ๋ออันนี้น่าจะให้ PU อ่ะไม่ใช่รู้ดิ ของแต่ละอย่างเนี่ยผมยังไม่มั่นใจนะว่าผมยังไม่ได้ใช้เนาะอันเนี้ยผมได้ใช้แล้ว อันนี้เป็นตัวเป่านะผมเป็น ไอเครื่องเป่า มันสามารถเป่าให้เรา เดินถอยหลังได้นะครับผมอันนี้จะให้ EXP 50% 50 หน่วยต่อสัตว์เลี้ยงนะครับผมอันนี้เป็นสปริงเกอร์ให้สถานะนะครับผม อันนี้จะเป็นเหมือนแคมป์ไฟนะครับผมให้กับที่ทำอาหารหรือเปล่านี่ไม่รู้ อันนี้แคมปิ้งผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะครับผม อันนี้ผมยังไม่ทราบนะ อันนี้ใบโอ๊กนะครับผมซึ่ง ถ้าจะไม่ผิดมันจะทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับสวนเราหรือว่าสัตว์เลี้ยงครับ แต่อันนี้ชัดเลย ลูกโอ๊กนะครับผมลูกโอ๊กเนี่ยจะเมื่อเราให้ กับสัตว์เลี้ยงนะครับ จะมีโอกาสสุ่มสถานะให้กับสัตว์เลี้ยงและรีเลเวลในทันทีนะครับผม นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสได้ rainbow ถ้าเรามีนะ ต่อไปครับ อันนี้เป็นอันสุดท้ายนะครับผมอีเวนต์ต้นสนนั่นเองนะครับผม โดยที่อีเวนต์ต้นสนเนี่ยเขาจะให้เราไปหาของหาพวกพืชตามตระกูลต่างๆนะครับผมมาให้เขาอย่างน้อย500แต้มนะครับผม ซึ่งแต่ละแต้มก็ต่างกันเนาะอย่างตอนนี้น่าจะได้มะม่วง กับ มะพร้าวเนาะเดี๋ยวเก็บก่อนนะครับผม เดี๋ยวเก็บแป๊บนึง เก็บไปเก็บไปเก็บไป ไม่รู้ได้เปล่า ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะผมเลยเดาๆเอานะครับผม เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน แล้วต้องบอกไว้ก่อนนะว่า มันได้เตะพอเราใส่ไปอ่ะเราจะได้ของนะครับแต่ได้รูปแบบสุ่มนะครับผม โอเค น่าจะพอก่อนเดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวลองใส่กันนะครับผมว่าเราจะได้ไหม ถ้าไม่ได้น่าจะเป็นพวกตระกูลหนาม น่าจะเป็นพวกตระกูลหนามหรือเปล่า นะครับผม สภาพนี้น่าจะตระกูลหนามอันนี้คือผมก็ไม่ได้ เก่งภาษาอังกฤษอ่านออกอะไรอย่างนี้นะผมก็เดาๆเอานะครับผม เดี๋ยวมาไปดูกันว่า คือต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ผมปลูกไว้หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวไอ้มะพร้าวนี่ก็ใหญ่เกินนะครับมะพร้าว ถั่ว มะม่วงไอ้ต้นจากอีเวนต์ของ ที่แล้วนะครับผมอีเวนต์ของยักษ์นะครับผมแล้วก็มะเขือเทศบลูเบอร์รี่สตรอเบอร์รี่องุ่นแอปเปิ้ลนะครับผมเดี๋ยวผมเก็บอันนี้ไปดูว่ามันได้ใช่ไหม เนี่ย อันนี้ของอีเวนต์นางฟ้านะครับผมอันนี้มันจะอยู่ในตระกูลหนามนะครับผมอ๋อเพราะฉะนั้นได้นะครับผมอันนี้ใช้ได้นะ มันจะมีของที่ต้องใช้หนามนะครับผม โอเคไปดูซิได้ไหมถ้าได้ก็โอเคถ้าไม่ได้เราต้องไปหาต่อ ดูซิได้ไหม ก็ยังไม่ได้ อ๋อเดี๋ยวถ้าอันนี้ไม่ได้ก็ต้องเป็นในนี่ มะเขือเทศมะเขือเทศ โอเคผมได้เงิน ถ้าอันนี้ไม่ได้อ่ะผมเก็บ2อย่างไปก็มี2อย่างนี้นะครับผม มีมะเขือเทศกับดอกไม้นะครับผมเป็นกุหลาบเนาะมาดูกันว่าอะไรจะหายไปนะครับผม อะไรหาย ดอกไม้หายนะครับอันนี้เป็นจะพวกดอกไม้นะครับ ถ้าใครที่อ่านไม่ออกนะครับแนะนำว่าให้ใส่เรื่อยๆแล้วเขียนชื่อจำว่าอันไหนเป็นตระกูลอะไร นะครับผมแต่ถ้าคุณอยากแบบว่าคุณอยากรู้จริงๆเดี๋ยวผมพาไปดูให้ว่ามันมีเว็บอะไรใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะตอนนี้เดี๋ยวเราเอาดอกไม้ไปใส่ก่อนนะครับผม เก็บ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  เดี๋ยวขอใช้เวลาเก็บก่อนนะครับผม เมื่อกี้นี้ระหว่างรอนะครับเราก็จะมาดูหน้าเว็บไซต์ของ Grow a Garden ของอีเวนต์นี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับที่ได้พูดไว้เนาะว่าอันนี้จะเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับงานตลาด งานตลาดฤดูใบไม้ร่วงนะครับผมตามนี้เนาะก็อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ พืชต่างๆที่เราต้องการนะครับผมจะแต่ละชนิดเนาะอันแรกก็เป็นเบอร์รี่นะครับจะมีสตรอเบอรี่บลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ก็ว่ากันไปนะครับอันที่ติ๊กถูกนี่คือสามารถเก็บได้เรื่อยๆและแนะนำนะครับผม พวกนี้เนาะก็จะมี สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ที่พูดไปนะครับองุ่นนี้ก็ใช้ได้นะครับผมดอกไม้ ดอกไม้ก็มีเหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นดอกกุหลาบนะครับผมนี่ไอ้ที่ผมเก็บที่ผมปลูกไว้นะครับผม เขาจะบอกเลยว่า คะแนนเท่าไหร่นะผมมี ความยากเท่าไหร่เนาะอันนี้ธรรมดานะครับผมถือว่าปลูกได้เยอะแล้วก็เก็บได้เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีตามนี้เนาะก็ ไอที่ผมจะเห็นหลักๆอ่ะ ตระกูลเบอร์รี่ก็จะมีสตรอเบอรี่กับ บลูเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ได้แค่หนึ่งนะครับแต่แนะนำให้ปลูกเบอร์รี่ บลูเบอรี่เนาะจะได้2แต้มนะครับผมแต่ผมปลูกต้นสตรอเบอรี่นะอ่ะผลไม้ก็สตรอเบอรี่บลูเบอรี่นะครับผมใบไม้อันนี้ สตรอเบอรี่นะครับผมอันนี้ ตระกูล แปลกใจอะไรวะใบไม้ได้ใบไม้พวกสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ก็ได้นะผมอันนี้โอเค สามอย่างแล้วนะบลูเบอรี่กับสตรอเบอรี่2 3อย่างแล้วต่อมาสตรอเบอรี่บลูเบอรี่4อย่างแล้วอันนี้หนาวนะครับพวกตระกูลพวกผลไม้หนาวนะครับผมพืชหนาว ฮะอ๋อ หวานพวกหวานนะครับผมโอเค4อย่างแล้วนะอันนี้ ไม่มีนะครับไม่มีละ อันนี้อะไรไม่มีนะครับผม ผักนะไม่มี <coughs> อันนี้ มีหนามอันนี้ไม่มีนะครับผม อันนี้ก็ไม่มี อันนี้ก็ไม่มีนะครับตีว่า1 2 3 4 4อันนี้นะครับพวกเบอร์รี่ผลไม้ ใบไม้ แล้วก็หวาน อะไรวะเนี่ยปุ๊บแปลไทยมางงๆนะครับ4อย่างใช้บลูเบอรี่และสตรอเบอรี่นะครับผม ส่วนดอกไม้แนะนำเป็นกุหลาบนะครับนี่กุหลาบ ของอีเวนต์ ผึ้งปะถ้าจะไม่ผิดนะครับผมอีเวนต์ผึ้งเนาะแต่ถ้าไม่มีคุณก็ลองดูได้ว่ามันมีอะไรอย่างอันนี้ ไม่แนะนำอันนี้ใครจะปลูกก็ได้แต่เก็บได้ครั้งเดียวนะครับผม ก็ได้แต้มอยู่เหมือนกัน2แต้มเนาะนี่นะครับผม แล้วลองลงมา3แต้มนะครับดอก เดฟโอดินเนาะนี่อ๋ออันนี้ไอ้ดอกเหลืองนะครับผมได้เหมือนกันนะฮะเพราะแต่มันก็หายากกว่าดอกนี้ดอกสีส้มเนี่ย นะฮะ นี่อันนี้หาง่ายกว่าเพราะรีมาก็เจอเลยนะครับผม ต่อส่วนต่อไปก็จะเป็นพวกที่เราไม่เจอเนาะ อันนี้นะครับผม มันจะมีกล้วยมีทุเรียน มะละกอ แตงโมชโยโหชิวไม่ใช่นะครับผม มะเฟือง แต่ผมแนะนำมะพร้าวมากกว่านะครับมะพร้าวแก้วมังกร องุ่นนะครับองุ่นนี้ก็ใช้ได้นะ แต่ผมแนะนำเป็นมะพร้าวนะครับผม อันนี้ก็ ผักนะครับผม จะมีไม่กี่อย่างเนาะ ไหนนะ มันจะมีมะเขือเทศใช่ไหมผมถ้าผมจะไม่ผิดนะครับผมใน มะเขือเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ เพราะว่าหลายคนไม่มีนะครับผมถั่ววิเศษใช้ต้นถั่วได้นะครับผมอันนี้นี่ใช้ต้นถั่วนี้นะครับผม ก็มาดูได้ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะประมาณนี้ นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูคลิปกันต่อเลยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ผมได้400แล้วผมเก็บอีกนิดเดียวผมได้เลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าถ้าพอใส่เสร็จเนี่ยเขาจะแจกของให้นะครับผมแต่เป็นของในรูปแบบสุ่มนะครับนั่นหมายความว่าคุณต้องไปรู้เอาเองว่าพอคุณใส่เต็มปุ๊บคุณได้เท่าคุณจะได้อะไรบ้างนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่ามันทำง่ายครับทุกคนแล้วมันไม่นานอันนี้ไม่นานผมพูดจริงนะครับผม โอเคน่าจะพอแล้วประมาณ70แต่ว่าแต้มมันไม่เท่ากันเนาะอันนี้แต้มมันจะไม่เท่ากันนะครับ โอเคเรามาใส่นะครับผมดู1 2ไป เนี่ยเห็นไหมเขาจะบอกเลยว่าเราได้อะไรไปบ้างนะครับผมซึ่งผมไม่รู้เพราะผมอ่านไม่ออกแล้วก็เนี่ยคือต้องบอกเลยปกติ ไอ้ตรงเนี้ยเราต้องใช้ เงินรีใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องครับทุกๆ5นาทีที่เราทำการเอาผลไม้มาใส่ที่ต้นโอ๊กนะครับผมเขาจะรีของในร้านทันทีนะครับผม นั่นหมายความว่าเราทำได้เรื่อยๆไอ้ตัวนี้ผมซื้อยังวะยังน่าจะยังโอเคซื้อมาก่อนนะครับนี่เห็นไหม รีแล้วพอเราซื้อเสร็จนะครับ แล้วไปทำใหม่อีก5นาทีเราก็จะได้มาเลยนะครับผมตอนนี้ผมได้มาแล้วมันยังขาดอยู่เนาะ อันนี้ยังไม่ขาดผมอยากได้อันนี้มากเลย อันนี้ซื้อมาก่อนเพราะว่าผมต้องการในซุ้มนะครับผมอันนี้มีอะไรขายไหมอันนี้ซื้อไปก่อน ผมยังไม่รู้ว่าแต่ละอันมันใช้ยังไงนะครับแต่ที่รู้ทุกอันใช้ได้หมดนะครับผม อันนี้ก็ยังมี50หน่วยนะครับผมโอเคอันนี้มาแคมปิ้งนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ต้องบอกเลยว่าทั้งง่ายและสะดวกนะครับทำได้เรื่อยๆใครที่มีเวลาก็มาทำได้นั่นเองนะครับ ประมาณทุกๆ5นาทีเอาผลไม้มาใส่5นาทีเนี่ย เราก็จะได้ ปลดล็อกเราก็จะได้รีพวกนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมได้ของง่ายอยู่นะครับไม่ต้องไปลุ้นอย่างเช่นสัตว์เลี้ยงน่ะ คุณได้ไข่มาแบบทุกๆ5นาทีเลยอ่ะ5นาที1ฟองนับไปดิ1ชั่วโมงมีเท่าไหร่60นาทีก็เท่ากับประมาณ เท่าไหร่50 15 20 25เอาไม่ใช่1ประมาณน่าจะราวๆ16ฟองมั้งมากกว่ามั้งน่าใช่ไหม6ฟอง1ชั่วโมง6ฟองนะครับ ประมาณนั้นครับผม1ชั่วโมง6ฟองนั่นก็คุ้มนะผมว่าคุ้มนะ2ชั่วโมงก็12ฟอง ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เราจะได้ของอันนี้ไปเรื่อยๆและอันนี้น่าจะได้แบบสุ่มนะครับผมพอได้ไปแล้วถ้าผมจะไม่ผิดเนาะแต่ปัญหาคือผมไม่รู้ว่าไออันเนี้ยพอมันตันที่17เนี่ยมันจะใส่ได้เรื่อยๆไหมถ้าตันแล้วใส่ไม่ได้เลยอันนี้ก็น่าผิดหวังนะครับแต่ผมว่า ในรูปแบบในความคิดผมอะน่าจะใส่ได้เรื่อยๆแล้วก็ได้ของมาได้เรื่อยๆนะผมรีเพราะว่าอย่าลืมนะว่าพวกนี้มันต้องรีจากต้นโอ๊กนะครับผมนั่นหมายความว่า มันต้องเอาผลไม้มาใส่แล้วมันจะรีให้เรื่อยๆแล้วเลเวลมันก็จะอัพไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมแนะนำว่าให้ใส่ไปเรื่อยๆครับดีที่สุดเพราะว่าเผื่ออีเวนต์รอบ2เนี่ยที่มันอัปเดตรอบ2มันจะต้องใช้แต้มเพิ่มเอ้ยไม่ใช่ใช้แต้มใช้คะแนนตรงนี้อัปเดตเพิ่มนะครับผม ตอนนี้เสียงผมหายละ <coughs> ก็ประมาณนี้ครับใครชอบมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับส่วนสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ครับผม